แมนยูพบลิเวอร์พูล 5 ประเด็นเด็ด บังโมโหจัดอาร์เนอร์สล็อตยังหล่อเกมแดงเดือด5ข้อหลังเกมแดงเดือดลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับประกาศสัปดาห์ในเกมแดงเดือดได้อีกครั้งโดยอาร์เนอร์สล็อตกุนซือคนใหม่พาทีมบุกมากำชัยชนะเหนือแมนยูถึงโอลด์แทรฟฟอร์ดโดยสกอร์ที่ขาดลอย3-0 จากการฟาดแข้งในศึกพรีเมียร์อังกฤษเมื่อวันอาทิตย์ที่ 1 กันยายนโดยเจ้านายใหญ่ชาวฮอลแลนด์นะครับของหงส์แดงสร้างผลงานชนะรวดตั้งแต่เริ่มต้นซีซั่นแถมคุมทีมไม่เสียประตูอีกด้วยซึ่งเป็นทีมเดียวเท่านั้นที่เก็บคลีนชีทได้ตลอดทั้ง 3 นัดนะครับวันนี้เรามาดูนะครับ 5 ข้อหลังเกมนะครับลิเวอร์พูลบุกอัดหูดากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโอ้ยกลับบ้านบ่ถือแล้วครับพ่อแม่พี่น้องโอแทรฟฟอร์ดใหม่จวดอย่างเดียวครับพ่อแม่พี่น้องเรามาดูหลังเกมเกมนี้กันเลยนะครับบังโมโหดจัดนะครับฝ่าต่อสัญญาให้เด้อพ่อแม่พี่น้องก็สันเขียดได้แนวนี้ ประเด็นที่ 1 ผีส่ง2แข้งใหม่ออกสตาร์ทลิกเทนนะครับกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลือกใช้งาน2นักเตะใหม่ลงสนามเป็นตัวจริงเป็นเกมแรกโดยมาทัตเดลิกส์ได้คุมเกมรับคู่กับลิสโนมาติเนสแทนที่แฮร์รี่แม็กไกวร์ขณะที่โจชัวเชอร์ซี่ยืนเป็นหัวหอกตัวเป่า นอกจากนี้แล้วนะครับกุนซือชาวฮอลแลนด์ไปดรอปฮามัดดิโรนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนสิงหาคมของสโมสรที่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริง2เกมแรกให้นั่งเป็นตัวสำรองโดยที่อเลฮันโดกานาโชกลับมามีชื่อเป็นตัวจริงแล้วก็ส่งมาคัตรัดฟอร์ดลงเป็นตัวจริงอีกแล้วแฟนผีเขาด่ากันสุผู้สุคนอยู่ครับพ่อแม่น้อง คนเตะเก่งนะเปลี่ยนออกคนเตะแย่นั่นเอาลงนะฮะกูเลยเงิดบักแรดฟอร์ดนี่จะแม่นมากๆคักด้วย รวมแล้วนะครับเจ้าบ้านปรับทัพ3ตำแหน่งเนื่องจากเมสันเมาส์ที่ได้ออกสตาร์ท2เกมแรกเช่นเดียวกันนั้นได้รับบาดเจ็บจนต้องพักฟื้นสักระยะหนึ่งส่วนทางด้านมานูเอล อูเกเตนะครับกองกลางตัวใหม่ยังไม่มีส่วนร่วมกับทีมในเกมนี้นะเพราะเพิ่งย้ายมาจากปารีสแซงต์แชร์แมงก่อนปิดตลาดจากการส่งเชลซีกับเดลิกออสตาร์เป็นตัวจริงนับว่าเป็นครั้งแรกนับแต่เดือนกันยายนปี 1999 ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใช้นักเตะใหม่ลงเล่นเป็นตัวจริงมากกว่า1รายในเกมพรีเมียร์ลีกนัดแดงเดือดโดยมิเคลซิวะกับมัตซูโรไตบีโดยเกมที่ว่านั้นนะครับลิเวอร์พูลแพ้คารังไป3-2 ชนิดที่จิมมี่กาลเกอร์สกัดบอลเข้าประตูตัวเอง2หน่วยนะฮะหรือ2ลูก ประเด็นที่ 2 หงส์ใช้ชุดเดิมออกศึกอาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลไม่มีการ rotation ทีมหลังจากหงส์แดงเริ่มต้นซีซั่นได้อย่างน่าประทับใจจากการเก็บได้6แต้มเต็มและยังไม่เสียประตูโดยพวกเขาคลำเป้าได้ถึง4หน่วย สำหรับเฟเดริโกเกียซ่านะครับปีกตัวใหม่ที่ถูกดึงมาจากยูเวนตุสต้องรอประเดิมสนามไปก่อนนะครับเนื่องจากกุนซือชาวฮอลแลนด์ระบุเอาไว้ว่าจะยังคงไม่ส่งลงเล่นในเกมแดงเดือด จากการที่ใช้ งานนักเตะชุดเดิมนั่นหมายความว่าไรอัน สกาเฟนแบกกองกลางทีมชาติฮอลแลนด์จะยังสวมบทกองกลางหมายเลข6ต่อไปเนื่องจากเรดเมเชียนไม่ได้ช้อปปิ้งนักเตะใหม่ในตำแหน่งนี้หลังจากพลาดได้ตัวมาตินซูเบเมนดี้ขณะเดียวกันนะครับเกมนี้เวอร์จิล ฟานไดค์ลงสนามในศึกพรีเมียร์อังกฤษเป็นนัดที่200ในสีเสื้อของหงส์แดงลิเวอร์พูลพร้อมพกสถิติชนะถึง139 เกมจาก199 นัดซึ่งเป็นผลงานที่เหนือกว่าพ่อค้าแข้งทุกรายจากการกันใจในการลงสนาม200 เกมแรกนะครับสุดๆไปเลยนอกจากนี้แล้วครับดิโกโจต้าลงบู๊เกมที่100ในศึกพรีเมียร์ลีกให้กับเรดเมชินด้วยส่วนแอนดี้โรเบอร์สันลงสนามเป็นเกมที่300เมื่อนับทุกรายการขณะที่หลุยส์ดิอาซลงเล่นเป็นเกมที่100ให้กับเครื่องจักรสีแดงนะฮะจวดอย่างเดียวครับพ่อแม่พี่น้องว้ายสุดยอด ประเด็นที่ 3 จุดเริ่มต้นแห่งหายนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอาศัยความเป็นเจ้าบ้านเดินหน้าบุกก่อนอย่างคึกคักแต่ก็เกือบเสียท่าตั้งแต่หัววันในจังหวะที่เทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนพังประตูได้แต่เป็นลูกที่โมซาลาห์ล้ำหน้าอย่างไรก็ดีนะครับไม่นานนักเท่าไหร่หงแดงก็กุมจังหวะเกมได้โดยเฉพาะการเพรสซิ่งในแดนบนจนทำให้กาซีเมโร่กลายเป็นต้นเหตุแห่งความหายนะของทีมปีศาจแดงทั้งจ่ายบอลพลาดในแดนตัวเองจนเสียประตูแรกซ้ำร้ายไปกว่านั้นกองกลางดีกรีทีมชาติบราซิลบดลหลุยส์ ดิอาซแย่งบอลโดยไม่ฟาวล์ก่อนที่จะจ่ายให้กับซาร่าปีกทีมชาติอียิปต์นะครับแล้วก็จ่ายต่อให้กับปีกทีมชาติโคลัมเบียเคนเม็ดที่2ก่อนจบครึ่งแรกพาทีมบุกมานำถึง2-0จากผลงานของสตาร์ชาวเมืองกาแฟคาซิเมโร่มันชัดเจนแล้วว่าเขาอยู่ในช่วงขาลงแบบสุดๆแต่เอริกเทนฮากยังเกือบเสือกดึงเก็บเอาไว้กับทีมเป็นขุนพลตัวหลักหรือจะเพราะขายไม่ออกก็ไม่ทราบโดยกุนซือชาวฮอลแลนด์เลือกลกสกอตแม็กโทมิเนออกจากทีมไปแทนนะครับมึงคิดอย่างไหนของมึงกูละเงิดอย่างไรก็ตามนะฮะในทันทีที่อูกเตฟิตพร้อมลงสนามกาซิเมโร่คงจะถูกจับดองยาวเป็นตัวสำรองอดทนอย่างไม่ต้องสงสัยหลังเจ้าตัวก่อความเสียหายกับทีมมามากพอแล้วนะฮะโอ้โหกว่าสีหูกระสายกันไปละเด้อบักหัวลาน ประเด็นที่ 4 ซาลาจ่ายดิอาซจบเป็นอีกครั้งนะครับที่โมซาลาสร้างความอับอายให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมนี้บังโมโชว์ทีเด็ดจ่าย2ยิง1พาเรดแมชชีนบุกมาคว้า3แต้มเต็ม ตอนนั้นลุยดิอาซเองซึ่งเข็นได้2เม็ดพาทีมออกนำ 2-0 กลายเป็นนักเตะทีมเยือนคนแรกที่ซัดได้2ตรงตั้งแต่ครึ่งแรกในเกมพรีเมียร์อังกฤษที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดต่อจากปาสกาลกอสในเดือนสิงหาคมปี 2022 พร้อมกันนี้นะครับดิอาซเป็นสตาร์ทีมลิเวอร์พูลรายที่ 2 ที่มีผลงานเยี่ยงนี้ต่อจากซาร่าในเดือนตุลาคมปี 2021 สำหรับกองหน้าทีมชาติอียิปต์ซึ่งโปรดปรานเกมแดงเดือดเป็นชีวิตจิตใจกระทุ้งประตูให้กับทีมที่ลงละครแห่งความฝันจากทุกรายการเพิ่มไปเป็น 10 เม็ดแล้วนะฮะหลังจากที่ลงสนามมาทั้งหมด 9 เกมยิ่งไปกว่านั้นนะครับดาวเตะทีมชาติอียิปต์เป็นพ่อค้าแข้งรายที่ 2 ที่ยิงได้มากกว่า 10 ประตูขึ้นไป ในสนามของทีมคู่แข่งรายเดียวกันในเกมพรีเมียร์ลีกนับตั้งแต่ซีซั่น 1992 ถึง 1993 เป็นต้นมาต่อจากอลัน เชลเลอร์ที่ทำได้ 10 เม็ดที่สนามเอลแลนด์โรดนอกจากนี้แล้วนะครับ King of Egypt ยังเป็นนักเตะคนแรกที่ยิงประตูใส่แมนยูในเกมเยือนพรีเมียร์ลีกได้ 5 นัดติดต่อกัน โดย 7 นัดติดนับรวมทุกรายการ และมีส่วนร่วมกับประตูในเกมพรีเมียร์ลีกนัดต่อกรกับเรดเดวิลเหนือกว่านักเตะทุกราย 16 ประตู โดยยิงเอง 11 ลูกและอีก 5 แอสซิสต์นะครับอุ้ยมักยิงแมนยูคักโมเมดซาลาเฮ้าพ่อแม่พี่น้องบ่ต่อสัญญานี่กูเครียด ประเด็นที่ 5 สล็อตข่มเทนฮากแม้ลิเวอร์พูลนะครับจะไม่มีเจอร์เก้นคล็อปคุมทีมแล้วแต่เอาเข้าจริงๆสล็อตกลับทำผลงานให้กับหงแดงได้เหนือกว่าอดีตกุนซือคนก่อนด้วยซ้ำแค่เกมแดงเดือดนัดแรกของเขานะครับอดีตกุนซือทีมเฟเยนูร์ดก็เข็นและข่มเอริกเทนฮากเพื่อนร่วมชาติจนหมดจดถึงโอลด์แทรฟฟอร์ดพร้อมสร้างชื่อเป็นผู้จัดการทีมคนแรกที่ชนะเกมพรีเมียร์ลีก 3 นัดแรกโดยไม่เสียประตูนับตั้งแต่สเวนโกรันอีริสันที่ล่วงลับไปแล้วนะครับทำได้กับแมนซิตี้ในปี 2007 และเหนือไปกว่านั้นนะครับสล็อตเป็นเจ้านายใหญ่ของลิเวอร์พูลรายแรกที่กำชัยเกมแดงเดือดหนแรกของตัวเองได้ต่อจากบ๊อบเพียสลีย์ในเดือนพฤศจิกายนในปี 1975 และเป็นคนที่ 2 ที่ชนะเกมแดงเดือดนัดเยือนแมตช์แรกของตัวเองต่อจากจอร์จเคในเดือนพฤศจิกายนในปี 1936 นะครับ ผมยังเป็นวุ่นอยู่ครับพ่อแม่พี่น้องถึงตอนนี้นะจากการประทะกัน 10 นัดหลังสุดในเกมแดงเดือดของพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลข่มแมนยูมิดจนแทบไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดจากผลต่างประตูกันอยู่ที่ 26-6 ลูกนะครับโอ้ยิงจะแมนยิงคักยิงแน่แมนยูยิงได้ 6 หน่วยลิเวอร์พูลยิงได้ 26 หน่วยพอมาพี่น้องสำหรับปีแสดงพวกเขาแพ้เกมลีกคาบ้านให้กับลิเวอร์พูลมากถึง 3 จาก 5 นัดหลังสุดโดยชนะเพียงแค่ 1 เกมเสมอ 1 แพ้ไป 3 ซึ่งเป็นผลงานที่เลวร้ายสิ้นดีเนื่องจากก่อนหน้านี้นะครับหงแดงต้องใช้เวลานานมากถึง 18 นัดกว่าจะบุกมาเฮในรังปีศาจแดงได้ 3 นัดโดยชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ไปถึง 13 นั่นมันแค่ยุคก่อนแต่นั่นเอริกเทนฮากนะครับเพิ่มผลงานที่น่าอับอายโดยเป็นเจ้านายใหญ่ของแมนยูคนเดียวที่คุมทีมออกสตาร์ทซีซั่นนี้ด้วยการแพ้เกมพรีเมียร์ลีก 2 จาก 3 เกมแรกจากฤดูกาล 2022 ถึง 2023 และฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ล่าสุดนี้เท่านั้นไม่พอครับเอริกเทนฮากยังเป็นผู้จัดการทีมอสูรแดงรายเดียวที่คุมทีมแพ้เกมพรีเมียร์ลีกนัดเหย้า 3 หนโดยตาข่ายขาดมากกว่า 3 ประตูขึ้นไปในเวลาแค่ปีเดียวจากที่เคยพ่ายต่อแมนเชสเตอร์ 3-0 ในเดือนตุลาคมปี 2023 และบอร์นมัธ 3-0 ในเดือนธันวาคมปี 2023 เช่นเดียวกันนะครับโอ้ยอยู่ดนๆเด้อยาสีฟ้าวปดเด้อครับพ่อพี่น้องยาสีฟ้าวปด โมซาลาหลอนดีอันโหดตัดเกตแข้งหงแดงลิเวอร์พูลเกมหนึ่งเดือดตัดเกตแข้งหงแดงทุกคน โมซาลานะครับยังคงตามหลอกหลอนแมนยูอีกตามเคยหลังจากทำ2แอสซิสต์และยิง1ประตูส่วนลุยดิอาร์ตฟอร์มอย่างโหดเข้าโหลดยิงกระจุยด้วยการซัด2ลูกในเกมแดงเดือดถล่มไปแสดงขาบ้าน3-0ขาดไม่มีขีดไซลวดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะฮะ วันนี้เรามาดูนะครับตัดเกรดแข้งนักเตะลิเวอร์พูลทุกคนในเกมนี้กันหน่อยว่าใครได้รับคะแนนเท่าไหร่กันบ้างบอกได้เลยนะครับว่าเล่นดีกันสุภูสุคนครับพ่อแม่พี่น้องจวดอย่างเดียวว้ายกินหยังกระแซบนะครับพ่อแม่พี่น้องมื่อนี้ให้ใส่เสื้ออันหงแดงลิเวอร์พูลเบิดมือเด้อผู้ใดบ่ใส่นี่โมเมนต์แฟนบอลพันธุ์แท้ได้พ่อแม่พี่น้อง เริ่มต้นที่อาริซงเบเกอร์นะฮะได้รับไป 7.5 คะแนน เล่นด้วยความนิ่งนะครับท่านผู้ชมเปิดบอลไม่มีผิดพลาดเลยและยังเปิดบอลเร็วในจังหวะเล่นเกมรุกได้ดีเยี่ยมโชเซฟสำคัญ2ครั้งที่ทำให้ทีมรอดเสียประตูนะครับสุดยอดอีหลีคุ้มแห้งพ่อแม่พี่น้อง เทนส์อเล็กซานเดอร์โนได้รับไป7คะแนนเติมเกมบุกได้อย่างเมามันและอันตรายเกือบมีชื่อเป็นผู้ทำประตูแต่โดน VR ริบเนื่องจากเป็นลูกล้ำหน้ารับมือกับมาคัสแรชฟอร์ดได้ดีการเปิดบอลยาวแม่นยำ อิบไรมาโกนาเต้ได้ไป 8.5 คะแนนยืนตำแหน่งแข็งแกร่งไม่ปล่อยให้เกมบุกของแมนยูเข้ามาสร้างความอันตรายได้เลยจังหวะตัดบอลอย่างแม่นยำเก็บกินลูกโด่งเรียบวุฒและเคลียร์บอลอย่างเด็ดขาดนะครับสุดยอดอีหลีตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเล่นโคตรดีเลยครับ อีบูของเรานะฮะ เวอร์จิลฟานไดได้รับไป8คะแนนก็ความวันเหนียวแน่นนะครับรับมือจวดเชลซีได้อย่างยอดเยี่ยมโดยไม่ปล่อยให้เล่นง่ายๆเลยการตัดบอลกับแมนยำเล่นเข้าขากับโกนาเต้ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับสุดยอด แอนดรูโรเบอร์สันได้รับไป 7.5 คะแนนไม่เน้นขึ้นเกมรุกนะครับและจัดการอเลฮันโดการและชดยูมัดรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองได้ตลอด ไรอันสกาเฟนแบกได้รับไป 8.5 คะแนนนับวันยิ่งพัฒนาในฐานะกองกลางตัวรับยังมันเก่งมีโอกาสสร้างเกมจากแดนกลางแต่น่าเสียดายประตูของรองเทนเป็นจังหวะล้ำหน้าการยืนตำแหน่งสมมุติแบบอันตรายทุกครั้งที่ดวลตัวต่อตัวที่สำคัญยังมีส่วนช่วยในการทำให้ทีมได้ประตูขึ้นนำอีกนะครับสุดยอดอีหลีครับพ่อแม่พี่น้องโมเมนต์ลุดกูลิดครับเล่นโคตรดีเลยบักหามเอ้ยกูอยากที่หอมแก้มหูดากอเล็กซิสแบ็กลิสเตอร์ได้ไป7คะแนนทำหน้าที่คุมจังหวะการเล่นเชื่อมเกมได้ดีแต่มีจังหวะเล่นยากจนโดนแย่งบอลทำให้ทีมเกือบเสียหายแต่ก็ตัดบอลจากคอมเมนูจนนำไปสู่ประตูของโมซาลา โมเมซาลาห์ได้รับไป 9 คะแนน สุดยอดอีนี้เป็น man of the match ครับพ่อแม่พี่น้อง ฟอร์มสุดยอดเกินห้ามใจนะฮะทุกครั้งที่ได้บอลสามารถปั่นป่วนเกมรับแมนยูได้ตลอด จากการทำ2แอสซิสต์และ 1 ประตู ซึ่งเป็นประตูที่ 15 ในการซัดใส่ไปแสดง และถือเป็นนักเตะที่หลอกหลอนคู่อริตลอดกาลอย่างแท้จริงเลยครับเอ้ย ผีเจอผีหลอกขึ้นครับพ่อแม่พี่น้องโคตรโหดซาลาหลอกผี โดมินิกโซบอสไลด์ได้รับไป 7.5 คะแนนทำหน้าที่เป็นผู้เล่นตัวรุกได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ การผ่านบอลแม่นยำ จังหวะการเล่นเกมบุกอันตราย จากการแอสซิสต์ให้กับบังโมซัดประตูขึ้นนำ 3-0 และเกือบทำประตูได้ด้วย แต่ดันติดเล่นท่ายากไปหน่อยทำให้พลาดโอกาสอย่างน่าเสียดายค่าสัน 4-0 นะครับพ่อแม่พี่น้องนิดเดียวเอาไมเดอร์พอหลุบลัวลุยดิอาร์ตได้ไป 9 คะแนนนะฮะ แล้วก็เป็น man of the match คู่กันเลยนะฮะ แอดมินยกให้เลยนะฮะ เล่นงานดีโก้ดาโลจนเปิดตำรารับแทบไม่ทัน การวิ่งหาตำแหน่งได้ดีมาก มีบางครั้งยังช่วยลงมาเชื่อมเกม การจบสกอร์อย่างในขาดทั้งสองลูก มีลุ้นทำแฮตทริกแต่โดนไมทัสเดลิกตัดบอลได้นิดเดียวนะฮะ เกมนี้ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ อันตรายสุดๆดิโก้โจต้าได้รับไป 7 คะแนน ทำงานหนักไม่ว่าจะจังหวะที่มีบอลหรือไม่มีบอล แต่ก็ไม่สามารถเอาชนะไมทัสเดลิกและลิซานโดมาร์ติเนสได้ อย่างไรก็ตามการวิ่งหาพื้นที่ว่างยังคงทำได้ดีขาดแค่การจบสกอร์เท่านั้น ต่อไปเป็นตัวสำรองนะครับที่ถูกส่งลงมาในสนามคริกโปนะแทนหลุยส์ดิอาร์ตในนาทีที่ 66 ได้รับไป 6.5 คะแนนลงมาเติมความสดในเกมรุกทางฝั่งซ้าย และทำงานได้อย่างหวือหวา มีจังหวะได้ลุ้นจากลูกมง แต่หลุดกรอบออกไปนิดเดียว ดาวิดนูเยสแทนดิโกดาโลนะครับในนาทีที่ 76 ได้รับไป 6 คะแนน ความเร็วถือว่าอันตรายนะครับได้โอกาสจบสกอร์แต่ยิงออกไปแบบมีลุ้น ส่วนสิ่งที่น่าชื่นชมก็คือทัศนคติและการลงมาช่วยเกมรับ คอเนอร์บาสรีนะครับแทนเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนในนาทีที่ 76 ได้รับไป 6 คะแนน ไม่ต้องเจองานหนักมากนั้นในการรับมือกับแรดฟอร์ด บางจังหวะยังขึ้นไปต่อบอลกับซาร่าในแดนแมนยูเลยนะฮะ สุดยอด และสุดท้ายคอตาสมิกัสแทนแอนดรูโรเบอร์สันในนาทีที่ 83 ไม่มีคะแนนให้ เนื่องจากมีเวลาให้แสดงผลงานไม่มากพอนะฮะ โอ้โห นี่คือตัดเกณฑ์นักเตะลิเวอร์พูลทุกคนนะฮะ เรียกได้ว่ายอดเยี่ยมกระเทียมดองจริงๆนะฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ตามคาดหมายนะครับ ของ ทางฝั่งอาร์เนอร์สล็อตแก้เกมก็สุดยอดนะครับ วางหมากแท็กติกก็อย่างยอดเยี่ยมนะฮะอู้จักสีสื่นส้มจังไหนล่ะครับ มันดีไปเบิดครับเกมนี้ เอาเป็นว่านะครับ ก่อนพักเบรกทีมชาติเราก็ถล่มแมนยูไปนะฮะสอนเสื่องไปครับพ่อแม่น้อง3-0ขาดมันเป็นขี่สีรวด แล้วท่านผู้ชมนะครับเป็นแฟนหงแดงคิดเห็นกันอย่างไรในเกมนี้ พิมพ์มาบอกกันหน่อยนะครับอย่าลืมแซ่เด้อบอแซ่นี่เครียด ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ